ทักทายสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามกันตอนนี้นะครับเราเจอกันที่สนามรามอินทราสี่สิบแยกสามสิบห้านะครับเป็นตะกร้อสองสองนะครับ เป็นตะกร้อเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับแลกข้ามระหว่างเจ้าหนึ่งบางชันหรือว่าเจ้าหนึ่งบางเลนแลกข้ามกับเจ้าจ๋อนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์นะครับตอนนี้ แฮกเสิร์ฟมาเจ้าออก ศูนย์ต่อศูนย์อยู่นะครับเจ้าต้าเสิร์ฟไป อ่าแฮกแตกเอาแล้วครับเจ้าต้าบางเลนขึ้นนำไปที่หนึ่งต่อศูนย์ หนึ่งต่อศูนย์ครับเจ้าต้าเสิร์ฟไปจากแฮกเปิดแตกลูกที่สองเอาแล้วครับ แล้วก็เสิร์ฟฟรีนะครับข้ามฟรีไม่มีบล็อกแรกข้ามระหว่างเจ้าหนึ่งบางชันกับเจ้าจ๋อนะครับ เอาเตะดีนะครับ ยิงหนูอยู่โคราชชัดเจนครับเอาขอบคุณมากครับที่แจ้งผลรายการถ่ายทอดว่าที่ไหนชัดไม่ชัดนะครับทักทายทั้งยี่สิบเอ็ดท่านนะครับ เราเจอกันที่สนามรามอินทราสี่สิบแยกสามสิบห้าของ ค่ำคืนวันเสาร์นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับขอให้ สมาชิกทุกท่าน ติดตามด้วยความสนุกนะครับ จากเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับฝาก กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดการติดต่อ และติดตามในคู่ต่อไปนะครับ คู่เอกคืนนี้นะครับจะเป็นทีมงานพุทธบูชาโดยเจ้านิกพุทธบูชา เจ้าเตี้ยพุทธบูชาและเจ้าโด้พุทธบูชานะครับ มาเยือนสนามรามอินทราสี่สิบ เจอกับทีมงาน ซี อี โอ นะครับเจ้าเตยซัมติงเจ้าโกมลแล้วก็จ่าแฮกนะครับเป็นศึกแรกข้ามหัวนะครับ ข้ามหัวระหว่างเจ้านิกกับเจ้าเตยนะครับคืนนี้อย่าลืมนะครับรอติดตามนะครับทางเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ ศูนย์ต่อสองนะครับจ่าแฮกเสิร์ฟมาเจ้าต้าเปิดเจ้าต้ายกเข้าไปเจ้าหนึ่งว่าไงเตะเรียบร้อยดี ตรงนี้ห้ามขยับนะ ถ้าขยับตกหล่น สองต่อศูนย์ครับเสิร์ฟไปเอ้าจ่าแฮกเปิดจ่าแฮกยกขึ้นมาเจ้าจ๋อว่าไงเตะเรียบร้อย อ่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ เอาศูนย์ต่อสองเสิร์ฟมาออกนะครับ ทักทายทั้งห้าสิบห้าท่านนะครับ ทุกค่ำคืนวันเสาร์เราเจอกันที่สนามรามอินทราสี่สิบนะครับใน จะทำการไลฟ์สด ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับณสนามรามอินทราสี่สิบแยกสามสิบห้า ทุกค่ำคืนวันเสาร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube ถ้าใครพลาดการติดต่อหรือการติดตามในคืนนี้ เอาเซอร์ไป ยกเข้าไปเจ้าหนึ่งว่าไงเตะเอาโดนเกี่ยวจ่าแหกออกหลังสนามไป จบจากคู่นี้นะครับจะเป็นคู่เอกนะครับ แล้วก็ ย่านฝั่งธนนะครับนำทีมโดยเจ้านิกนะครับ เจ้านิกหัวเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับ กับเจ้าโด สตึกแล้วก็เจ้าเตี้ยบางมดนะครับเป็นตะกร้อสามสามเจอค่ายซีโอนะครับ เจ้านิกบางมดแลกข้ามหัวกับเจ้าเตยซัมติงนะครับ จบจากคู่นี้นะครับ สองต่อศูนย์นะครับเจ้าต้าบางเลนเซอร์ไปทัดเน็ตลงเรียบร้อยดี ไอ้ไอ้ไหนไม่มี สามต่อศูนย์เสิร์ฟไปดีว่าเอาเอา หล่นแล้วครับเสียหายแล้วครับแบบนี้เจ้าหนึ่งว่าไงมงไปเรียบร้อยดีสี่ศูนย์ สี่ศูนย์แล้วนะครับ อ่ะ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  อ๋อมีแล้ววะ เอาขโมยรถเขาแล้ว สี่ต่อศูนย์นะครับเจ้าตาบางเลนกำลังจะเสิร์ฟไป จ่าเฮกแตกเอา ไปแล้วครับตอนนี้จ่าเฮก ห้าต่อศูนย์นะครับเจ้าต้าเสิร์ฟดีนะครับเอาเสิร์ฟไปแล้วเจ้าแฮกเปิดเขาเจ้าจ๋อมาแปะมาก่อนเจ้าหนึ่งเปิดด้วยหัว แต่ว่าไงเจ้าหนึ่งเตะหยอดเรียบร้อย หยอดเบาๆครับนี่สนามตะกร้อครับไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่โต๊ะไม่ใช่ขนมครกนะครับหยอดหน้านิดต่อหน้าต่อตาเจ้าแฮกนะครับ
ไม่ใช่สวนข้าวโพดครับปลูกข้าวโพดต้องหยอดเอาด้วยครับ
เออ ปลูกกระพวกก็ต้องหยอด เตะตะกร้อก็หยอดได้นะครับ หยอดโดยเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งบางชันตอนนี้สังกัดค่ายบางเลนนะครับ สังกัดของเฮียอ้วนนะครับ อยู่กับเจ้าต้าบางเลน
เจ้าบ้านตกเป็นรองเยอะครับ แต้มหกต่อศูนย์ครับ
ตุ้ง
เออเวลาพี่ถ่ายรูป
ซื้อ ซื้อเป๊ปซี่ให้หน่อย
ไม่เห็นทำผมอย่างนี้เลย เออผมทรงนี้เท่กว่า
เอออะไรก็ได้ดำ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 
เอ้ยผู้ใดเป็นไรเก็บตะกร้อให้
แล้วก็เข้าป่าเขาโดนนะครับ เดินก็มองตะปอกตะปูด้วยนะน่ะ เหยียบตะปูไม่ได้เกิดเลยนั่นน่ะ
มีคนเดินไปยัง
มีแล้วครับ ข้างล่างก็นั่งนิ่งๆนะครับอย่าขยุกขยิกนะครับข้างบนร่วงก่อนเพื่อนเลยนะ
มีคนไปตามเก็บตะกร้อหรือยังไม่รู้ครับ
นั่นอยู่ทางนี้ครับอยู่ทางเนี้ย
ยังอ๋อมี
แต่ก็สำรองเตะไปก่อน
นี่ครับเขาไปหาลูกตะกร้ออยู่ครับ เคนยกสองนิ้วไอ้กล้องหน่อย อ่าเจอแล้วครับ
มาแล้วครับตะกร้อมาแล้วตะกร้อมาจากป่าแล้วครับ
ถ้าหาไม่เจอนี่ไม่ได้เตะกันนะครับ เพราะว่าตะกร้อทั้งสนามมีอยู่ลูกเดียวครับ
ทักทายทั้งหกสิบท่านนะครับที่เข้ามาติดตามตอนนี้ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ ศูนย์ต่อหกนะครับจ่าเฮกกำลังจะเสิร์ฟมา เอาเสิร์ฟมาแล้วเจ้าหนึ่งเปิดหัวเจ้าตายกขึ้นไปเจ้าหนึ่งว่าไงเตะเรียบร้อย เตะดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับแต่ก็เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อก หกต่อศูนย์นะครับเจ้าต้านำห่างนะครับตอนนี้เอาเจ้าจ๋อแตกเอาแล้วครับเจ็ดศูนย์
ลูกนี้เจ้าจอมจะเปิดหัวครับแต่ว่า ลูกมันมุดลงขาครับ
เจ็ดต่อศูนย์นะครับเจ้าต้าเสิร์ฟไปจะแหกเปิดยกเจ้าจ๋อว่าไงเตะ ศูนย์ต่อเจ็ดนะครับจ่าแฮกกำลังจะเสิร์ฟมา เอาเสิร์ฟหยอดมาเจ้าต้าเปิดด้วยหลังเท้ายกเข้าไปใหม่เจ้าหนึ่งว่าไงเตะเรียบร้อย จอบ จอบ ไปประชาราษฎร์กี่โมง ใกล้ๆเที่ยง เจ็ดต่อศูนย์นะครับ เอาเสิร์ฟไปต่อแหกเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าจ๋อว่าไงเตะ ต่อก็ยกเข้าจุดนี้เจ้าจ๋อเตะหมดสิทธิ์รับหมดสิทธิ์เกี่ยวนะครับ เอาเจ้าต้าเปิดเอา เจ้าต้าเพิ่งจะแตกนะครับ คู่นี้ชิงรางวัลที่ สี่สิบเค นะครับ เคละพัน ตอนหนึ่งเปิดหัวเจ้าต้ายกขึ้นไปว่าไงเตะเรียบร้อยดี ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับ เจ้าต้าเสิร์ฟไปเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เสิร์ฟมาเอาเปิดเอายกเข้าไปเจ้าหนึ่งว่าไงเตะเรียบร้อยดี ทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับทั้งเจ็ดสิบสามท่านนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ ฝากกดติดตามในตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ และช่องทาง YouTube นะครับ เสิร์ฟไปจ่ายแฮกเปิดด้วยหลังเท้ายกเข้ามาเจ้าจ๋อว่าไงเตะเรียบร้อยดี ได้มุมสูงนะครับผมได้มุมอยู่ใต้ต้นมะพร้าวนะครับ สูงจากพื้นประมาณสองเมตรนะครับ จะไม่มีใครบังนะครับ ใครจะเตะเตะไปใครจะเดินเดินไปไม่มีบังนะครับอยู่มุมสูง เสิร์ฟมาเจ้าหนึ่งปล่อยให้ออกหลังสนามไป เสิร์ฟไปจ่าแฮกเปิด เอายกขึ้นมาว่าไงเจ้าจ๋อเตะเรียบร้อยดี หนึ่งต่อเจ็ดนะครับจ่าแฮกเสิร์ฟมาเจ้าต้าเปิดเจ้าต้ายกขึ้นไปเจ้าหนึ่งว่าไงเขียวเอา
โอ้ยลูกล้มไปเยอะครับหนึ่งบาง
แปดต่อหนึ่งแล้วครับ
ธรรมดาที่สองเครื่อง
เอาเสิร์ฟไปครับจ่าแฮกเปิดจ่าแฮกยกขึ้นมาเจ้าจ๋อว่าไงเตะแล้วเสียวเจ้าหนึ่งอาเจ้าหนึ่งวิ่งเข้าไปยังไม่เสียนะครับเตะอีกรอบหนึ่งเตะใส่เน็ตโอ้โห ภาคตะกร้อนะครับไม่ใช่ภาคมวยมันไม่มัน หนึ่งต่อแปดนะครับเจ้าจ๋อจะขอเสิร์ฟเองมั่งนะครับตอนนี้ เสิร์ฟมาเจ้าตาเปิด ยกงามเจ้าหนึ่งเตะสวยๆเรียบร้อยดี
ไหนดูเลขดิมึงจะเอามาให้กูจังเลยวะมา
ฝากทายทั้งเจ็ดสิบสี่ท่านนะครับ
เออมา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 
ฝากกดติดตามนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับในตะกร้อไฮไลท์มันๆของเอ็ดมินบัวขาวนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ แปดต่อหนึ่งนะครับทีมงานบางเลนนำห่างนะครับเอาลงนะครับ ก็ดีเป็นเก้าหนึ่งแล้วครับเอาแล้ว คู่นี้ชิงเงินรางวัลที่สี่หมื่นบาทนะครับ จบจากคู่นี้นะครับจะเป็นคู่เอกนะครับแต่ก็ย่านฝั่งทนนะครับ ของทีมงานอาจารย์กุดพุทธบูชานำโดยเจ้านิก บางมดนะครับ หัวเบอร์ต้นๆของเมืองไทย จับเจ้าโดสตึกแล้วก็เจ้าเตี้ยบางมดนะครับ เอฟ ซี ใคร เค เอฟ ซี สั่งปลาแว่นให้สั่งเลย นี่ครับเจ้าต้าบางเลนนะครับน้องชายหัวแก้วหัวแหวนของเจ้าโทนี่นะครับ เอาเสิร์ฟไปแล้วทัดเน็ตเอาเจ้า เอาจ่าแฮกต้องเปิดมาได้เตะเรียบร้อย เอาแล้วครับ
พวกเราเราถูกกับพวกก็พวกก็สบายอะพวก เออ กูให้มึงกินเจ็ดสิบวัน เมาสิบวันมึงไม่ต้องไปไหน
ไอ้ขอใบหนึ่งเนี่ย
ถ้ากูสู้นี่ไว้มึงกินเดือนหนึ่ง
หนึ่งต่อเก้านะครับจ่าแฮกยังตามอยู่
พอแล้วพอแล้วพวกแมว พวกแมว
พรุ่งนี้นะครับแล้วก็ ไทย พี บี เอส ก็มันนะครับ ตาเสิร์ฟไป หนึ่งต่อเก้านะครับเจ้าจ๋อเซิร์ฟบ้าแล้วหนึ่งเปิดหัวเจ้าตายกเข้าไปเจ้าหนึ่งว่าไงเรียบร้อยดี นี่นะครับเจ้าหนึ่งบางชันนะครับ ไอ้มะขามข้อเดียว คือเจ้าหนึ่งบางชันหนึ่งบางเลนนะครับคนเดียวกันนะครับ เอาเสิร์ฟไป รอบๆสนามมีเจ้าเสกสรรทับทอง เจ้าโทนี่นะครับ เจ้าเสกสรรอดีตตะกร้อทีมชาติไทยนะครับตะกร้อดับเบิลนะครับ หนึ่งต่อเก้าเซิร์ฟมาเจ้าต้าเปิดเจ้าต้ายกขึ้นไปเบาๆเจ้าหนึ่งว่าไงเตะเรียบร้อย เจ้าต้ายกหวานๆเจ้าหนึ่งเตะหนักๆ จบจากคู่นี้นะครับจะเป็นคู่เอกนะครับ ศึกแรกข้ามหัวระหว่างค่ายพุทธบูชากับค่าย ซี อี โอ เจ้าจ่าแฮกเปิดจ่าแฮกยกขึ้นไปเจ้าจ๋อว่าไงเขียวเรียบร้อยดี หนึ่งต่อเก้านะครับ เอาเซิร์ฟมาเจ้าต้าเปิดเจ้าต้ายกเข้าเบาๆเจ้าหนึ่งเตะหนักๆเอาแล้ว คนยกยกเบาๆยกสวยๆแต่คนเตะเตะหนักๆเตะสวยๆ ไอ้คนสูงๆเอาคนนั่งข้างบนให้ตังค์ด้วยดิ เอาเสิร์ฟไปต่อแฮกเปิดจ่าแฮกยกเข้ามาเจ้าจ๋อว่าไงเตะดีนะครับแบบเนี้ย หมดสิทธิ์เกี่ยวแล้วครับถ้าเจ้าจ๋อเตะ ช่วงนี้เก็บเกี่ยวหมดแล้วครับไม่ใช่หน้าเกี่ยวแล้วครับตอนนี้เตะฝังอย่างเดียว ตะกร้อแตกหมดแล้วครับเตะยังไงก็ไม่แตกตะกร้อนิยมไทย หนึ่งต่อเก้าเสิร์ฟมาเจ้าต้าเปิดเจ้าต้ายกเข้าไปเจ้าหนึ่งว่าไงเตะเรียบร้อยดี ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ฝากเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวด้วยนะครับ เพื่อนสมาชิกทางบ้านหรือใครที่มีก่อสร้างเกี่ยวกับกระจกฝ้าอลูมิเนียมนะครับติดต่อค่ายคู่สร้างนะครับ หาพงค่ายคู่สร้างนะครับ เจ้าของธุรกิจ เกี่ยวกับก่อสร้างนะครับไม่ว่าฝ้ากระจก สี อุปกรณ์ช่างทุกชนิดนะครับติดต่อได้นะครับ ที่ประชาอุทิศเก้าสิบเอ็ดนะครับ ของป๋าพงนะครับค่ายคู่สร้างอลูมิเนียมเอาเสิร์ฟไปแล้วจ่าแฮกเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าจ๋อว่าไง อ้าว ลูกหล้นมาเจ้าจ๋อโดดหลอกนะครับ หนึ่งต่อเก้านะครับเอาเสิร์ฟมาเจ้าหนึ่งเปิดหัว เจ้าต้ายกขึ้นไปเจ้าหนึ่งว่าไงเตะเรียบร้อยดี
มีลากินตลอดเวลาหุ่นก็สิเป็นคือโตนี่แหละเต้ ไอ้ รักษาน้ำหนักเจ้าของอยู่ตอนนี้ว่าให้มันเกินเจ็ดสิบสี่นี่ เมื่อกี้ไอ้น้ำหนักไอ้แปดสิบสองอ่ะ ก็เลยว่ากินผับเพื่อด้วยนี่
เก้าต่อหนึ่งนะครับเอาเสิร์ฟไปทัดเด็ดเอาแตกอีกหนึ่งลูกนะครับ สิบหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ เจ้าต้าอยู่ใต้ต้นมะพร้าวได้แรงนะครับ ไม่ต้องกินนะครับอยู่ใต้ต้นมะพร้าวก็มีแรง สิบต่อหนึ่งนะครับ เอาเสิร์ฟไปจ่าแฮกเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าจ๋อว่าไงเตะเรียบร้อย ขึ้นหลังคาไปแล้วนู่น ลงมา เอ้ยเอ้ยเอ้ย ซื้อลูกชิ้นให้ยี่สิบบาทเลย ซื้อลูกชิ้นให้ยี่สิบบาท
ถ้ามีต่อสิบครับจ่าแฮกเสิร์ฟครับ
ถ้ามีปั่นต้องมีหลอด
จ่าแฮกไม่ทำงานครับวันนี้ สิบต่อหนึ่งครับต้าบางเลนเสิร์ฟครับ
สิบต่อหนึ่งนะครับ เอาเจอไปแล้ว เอายกเข้ามาเจ้าจ๋อว่าไงเตะเอา ลูกแรกนะครับที่เจ้าจ๋อเตะติดเน็ตนะครับ สิบเอ็ดต่อหนึ่งแล้วนะครับ ดูสินะ สิบเอ็ดต่อหนึ่งนะครับ เอาแล้ว สิบสองต่อหนึ่งนะครับ
ตาต้าเสิร์ฟใส่น้ำหนักให้เลยนะลูกนี้นะเสิร์ฟปิดฉากไปเลยนะ
แล้วก็เสิร์ฟฟรีนะครับเสิร์ฟดีมีชัยพี่กัวครึ่ง แต้มเดียวเกมนะครับสิบสองต่อหนึ่งนะครับเอาเสิร์ฟไปแล้วออก จ่าแฮกเสิร์ฟมาเจ้าต้าเปิดเจ้าต้ายกขึ้นมาเจ้าหนึ่งว่าไงมงไปเอาโดนเกี่ยวเจ้าจ๋อเรียบร้อยเอาฟาว เจ้าจ๋อฟาวนะครับ สองต่อหนึ่งนะครับเกมไม่เกมไม่เกมนะครับ จบจากคู่นี้นะครับเป็นทีมงานพุทธบูชานะครับเจ้านิกบางมดนะครับ จะแลกข้ามหัวกับเจ้าเตยซัมติงนะครับจบจากคู่นี้นะครับ รอติดตามได้เลยนะครับเจ้าต้าเปิดเจ้าต้ายกขึ้นมาเจ้าหนึ่งว่าไงเตะเรียบร้อยดี ทีมงานพุทธบูชาพุทธบูชานำทีมโดยเจ้านิกนะครับ แล้วก็เจ้าเตี้ย แล้วก็เจ้าโดสตึกนะครับ กำลังวอร์มอยู่ สิบสองต่อหนึ่งเกมไม่เกม เอาเติมไปแล้วจ่าแฮกเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าจอยว่าไงเตะไม่เรียบร้อยดียังไม่เกม อันนี้คือเสือบดีกันนี่นี่ก็เสือบดีได้เนี่ย ยกเข้าไปจะดึงว่าไงเตะเรียบร้อย ฉีกนี้บ่ สิบสองต่อหนึ่งนะครับเอาเสิร์ฟไปติดเน็ตอีกแล้วครับ หนึ่งต่อสิบสองเอาแต่หนึ่งเปิดเจ้าต้ายกขึ้นไปเจ้าหนึ่งว่าไงเตะเรียบร้อย จบจากคู่นี้นะครับ รอติดตามนะครับ ถ้าใครยังไม่หลับไม่นอน มีแบตก็เสียบแบตมี power bank ก็เสียบ power bank นอนดูยาวๆคืนนี้คืนวันเสาร์ สิบสองต่อหนึ่งเสิร์ฟไปเกมไม่เกมไม่ เอาจอว่าไงเตะเรียบร้อย เอา เอาเหมาหลานค้าไปแล้วมาบงมาม่ากระจายแล้วแต่ก็แต่ก็หิวข้าวแล้วตอนเนี้ย เหมาหลานค้าไปแล้วลูกตะกร้อ หนึ่งต่อสิบสอง เสิร์ฟมาเจ้าหนึ่งเปิดหัวเจ้าต้ายกเข้าไปหวานๆเจ้าหนึ่งเตะหนักๆเรียบร้อยดี เอาละครับสิบสองต่อหนึ่งอยู่ที่จะปิดเกมได้หรือไม่ คู่เอกนะครับ เตรียมลงสนามนะครับทีมงานพุทธบูชา สิบสองต่อหนึ่งนะครับ จ่าแฮกเปิดยกเข้ามา ยกไปเข้าเจ้าจ๋อเตะเข้าป่าเข้าดงแล้วลูกสุดท้าย จบเกมไปแล้วนะครับ ค่ายบางเลนนำโดยเจ้าต้าเจ้าหนึ่งบางชันเอาชนะไปที่สิบสาม ต่อหนึ่งนะครับ เป็นไปไม่ได้แต่ก็เป็นไปแล้ว ขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับคู่เอกมาเลยนะครับเป็นทีมงานพุทธบูชานะครับเจ้านิกบางมดเจ้าเตี้ยบางมดเจ้าโดสตึกนะครับ ฝั่งทีมงานซีโอเป็นเจ้าเตยซัมติงจ่าแฮกแล้วเจ้าโกมลนะครับเป็นศึกแรกข้ามหัวระหว่างเจ้าเตยกับเจ้านิกพุทธบูชานะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ